นี่คือ ยู ไอ ใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งมันน่าเล่นมากเลยแหละ โอ้โห เดี๋ยวนะ เอ่อ ซึ่งพี่ได้ลองกับตัวรันไฮโดรเจนแล้วนะครับ คือมันใช้ได้ แล้วก็ตัวรันตัว F นะฮะ ตัวนี้ก็ใช้ได้ ใช้กับมือถือได้นะครับ แต่ว่าพี่ว่าถ้าให้มันตึงนะฮะ ก็ต้องใช้กับตัวรันอาซิอุสใช่ไหม เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองมาใช้ดูนะครับว่ามันจะตึงหรือเปล่านะสำหรับการอัปเดตล่าสุด ล่าสุดนะฮะ เดี๋ยวนะ ก็นี่เลยนะครับ ก็นี่คือ auto farm นะครับ นี่คือ main แล้วก็ฟาร์ม mastery นะครับ นี่ฟาร์มได้ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะใครอะ คือ เดี๋ยว คือนายคือใคร โอ้โห อะไรกัน เขาคือ เขารู้จักเรา เขาคือเพื่อนเรา เนี่ย ไอตัวนี้เลยเนี่ยที่ทำร้ายเราเนี่ย ส่องหน้านายหน่อยสิ โห เอาละมา เดี๋ยวเราดูต่อนะครับ ก็จะมีฟาร์มบอสนะครับ ฟาร์มได้ทุกบอสนะฮะ แล้วก็มีคิวนะครับ ตีบอสโมจินะครับ ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ฝั่งอันนี้ก็จะเป็นตีบอสรอนะครับ ซื้อชิปรอประมาณนี้ แล้วก็ Advanced Dungeon นะครับ เดี๋ยวนะ Advanced Dungeon นี่ทำอะไรได้บ้าง ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ ก็ทำดาบ Buddy Sword นะครับ Elite นะครับ Auto Elite Hunter ได้นะครับ แล้วก็หาเคียว อ่า มันอ่านว่าอะไรเนี่ย Hello Hello อะไรเหรอ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็ทำพวก อ่า Dark Danger ได้นะครับ ฟาร์ม bone ได้ ประมาณนี้เลย แล้วก็ Legend Legend ฮะ ทำดาบ อ่า โซโลได้ครับ หา หาดาบนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ <laughs> คือมันเยอะมาก พี่ขี้เกียจอธิบายละ อือฮึ นี่คือ combat นะครับ combat ก็จะเป็นการฆ่าผู้เล่นเอง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยว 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 เอาละมา เดี๋ยวเราไม่รอช้านะครับ ขอลองทดสอบการฟาร์มเลยแล้วกัน ก็เลือกอาวุธเลยครับ เอาเป็นหมัด shark นะฮะ หลังจากนั้นก็กด auto farm ไป โอ้ย ดูนี่สิครับ ฟาร์มไวมาก ฟาร์มไว <laughs> โอ้อ๋อ ไวใช้ได้อยู่นะ อืม มา เดี๋ยวเราจะไปลอง อ่า แก้แค้นดูนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี่แหละ เมื่อกี้ที่มันทำร้ายเรา ก็โอเค ปิดไป เดี๋ยวนะ คือผมปิดแล้ว ทำไมมัน ปิดสิ โอเค ไม่เป็นไร มันน่าจะค้างนะครับ เราไปที่ Combat ดูซิ หลังจากนั้นก็ Select Player นะครับ เออ นายชื่ออะไร นี่ ชัดเจนเลย ชื่อนี้ แล้วก็ เออ เราต้องวาร์ปไปหาเขาใช่ไหม กดเข้าไป ฮะ ไหนล่ะ เอาไหนอะ เอ้า อึ๊บ คืองง ใช้ไง ก็ ก็ teleport ไปเลยสิครับ นี่ <laughs> พี่มัวละ เราต้องวาร์ปไปนะครับ เอ้ย ไม่ใช่สิ ต้องเหาะนะครับ นี่ auto farm player ไปดูสิ ทำไงอ่ะ ใครใช้เป็นบ้าง ราคาหัว auto farm player อ้าว ดูนี่สิ เห็นไหม คือเขาออกเกมครับ เป็นไง คือ โอ้โห ออกเกมเหมือนนายกลัวเราเลยอ่ะอ่ะฮะอือฮึมาก็ประมาณนี้นะครับเอ่ออ่าฮะ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรละ เปิด พี วี พี อุ้ยเปิด พี วี พี แล้วเนี่ยอ่ะฮะประมาณนี้แหละนะครับก็ลองไปเล่นกันดูเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมี aimbot ด้วยเราลืมดูโอ้โหตามจริงเราต้องใช้ aimbot นะครับเพราะว่ามันจะเนียนนั่นเองเดี๋ยวนะแถวนี้เหมือนมีคนฟาร์มโอ้ไม่ใช่คือสคริปต์เรานี่เองไปใกล้หน่อยก็ไม่ได้นะครับมันจะตีให้เองประมาณนี้โหเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปละแต่รู้สึกว่าเหมือนจะมีพระกำลังมาหาเรานะใครอะไม่ใช่เขาน่าจะอยู่ก่อนโน้นแล้วเขาก็กำลังเดินทางมาก็ลองมันล็อกเป้าไหมเนี่ยใช้ไงอ๋อคือต้องเลือกอ่า player ด้วยใช่ไหมโอ้ยใช้ยากมากอ้าวหายไปไหนละเจ้าพระเมื่อกี้หายไปไหนละอือฮึโอ้ยตกน้ำตายชีวิตเราเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองหน่อยสิเรามาลอง aimbot กันนะครับ aimbot skill นะฮะเดี๋ยวนะนายชื่ออะไรนายชื่ออะไรนายชื่ออะไรทำไมเราไม่เห็นชื่อนายเอ่อคุณชื่ออะไรครับเดี๋ยวใจเย็นโอ้ยใจเย็นสิครับเฮ้ยไม่ไม่ไม่ตายครับโดน combo เดียวโหมันตึงจริงเว้ยคนนี้เฮ้ยไม่สิโหจะเปิด พี วี พี ทำไมล่ะปิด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 ได้ไหมเออน่าจะปิดแล้วไม่ไม่เดี๋ยวเราไปแก้แค้นกันนะครับชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวเขาดูชื่อไงเนี่ย <laughs> อ้าวอ้าวอ้าวตายตายอ้าวเราดูชื่อไงอ่ะโอ้โหแปลงร่างเราไม่เห็นชื่อเลยมี อี เอส พี ไหมเนี่ยมีไหมครับไม่มีตายรอบสองครับเริ่มเหนื่อยละ <sighs> โอเคยังไหวยังไหวฮะนายชื่ออะไรอ่ะเอ่อถ้าเราไม่ดูชื่อล่ะเราจะใช้ skill เลยมันจะล็อกไหมไม่ล็อกครับไม่ล็อกเราต้อง select player ก่อนนะครับประมาณนี้เออกดมั่วหมดแล้วนี่ไง <laughs> ใช้ปืนโอ้เดี๋ยวนะคือใช้ปืนฟาร์มว่างั้นไม่ได้นะอ้าวไปไหนแล้วทีนี้อ้าวหายครับเล่นยากมากเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายปิ้วปิ้วยิงเข้าไปยิงไม่ตายแล้ววับไปหาตัวอื่นทำไมเนี่ยอ๋อไม่ได้วับไม่ได้วับยิงยิงยิงเข้าไปยิงโดนไหมโดนโดนอยู่มั่วหมดละนี่คือเราเทพมั่วเลยนะเนี่ยตีไม่ตายก็ไปหาตัวอื่นอะไรของนายเนี่ยเอาละฮะสวัสดีครับบ๊ายบายไปละ